ก็ลูกๆสองขาที่ทุกคนเห็นขาวๆนั่นแหละ เนี่ย เสียงไก่ขันมันก็สิมาเป็นระยะระยะจ้ะ เนี่ย แสงตะวันยามเช้าเนี่ยมันสวยมาก เออ สวยมาก สวยมาก เอ้า เมื่อกี้นี่กดไฮไลท์ไป อ่ะ กดไฮไลท์หรือยังหวะ <laughs> โอ้ยเนาะ ลืม มีลืมก็เป็นด้วยจ้ะ มีลืมก็เป็นด้วย เขาก็จะเห็นสายหมอก แบบนี้ เนี่ย ดู ที่เห็น นี่ เสียงรถจำหน่าย อาหารยามเช้าจ้ะ ที่เห็นเนี่ย ยืนดำๆอยู่นั่นน่ะ ก็คือเฉาก๊วยจ้ะ น้องเฉาก๊วย และอีกตัวหนึ่งที่ตัวเล็กๆนั่นก็คือน้องหลงจ้ะ น้องหลง ดู คือเขาจะมาหาพี่นั่นแหละ เป็นสุนัขหลงมาแต่ทางไหนบ่รู้ เขาก็จะมาเล่นกับพี่ๆ นี่ ดู เฉาก๊วย ก๊วย ดู มุ่งมั่นตั้งใจมากจ้ะ เห็นบ่ อยู่หน้า อยู่กลางจอเลยจ้ะ โอ้ย อุ้ย สวยเนาะ หมอกนี่ เอาน้ำหอมใส่ก่อนนะ ใส่เกือบเต็มเด้อ แล้วเดี๋ยวจะพาคนเดินไปตรงนั้นเนาะ ฟังเสียงเขาก่อน อุ้ย มันสวย เดี๋ยวนี้ฝากจอ เดี๋ยวจะพาทุกคนเดินไปตรงไอ้นี่ จะพาทุกคนเดินไปตรงกลางหมอกจ้ะ จะพาทุกคนเดินไปกลางหมอกตรงนั้นนะ นั่น ดู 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 วิ่งมาแล้วจ้ะ ดู ดู เออ คือตอนแรกเนี่ยเพิ่นผอมกว่านั้นนะ สวัสดีจ้า คุณบุญมี ขอบคุณมากๆ ที่แวะมาทักทาย คุณบุญมีถ้าสร้างบ้านอยู่ โอ้ แม่นหยังล่ะลูก ก็คือ <laughs> น้องเฉาก๊วยจ้ะ โอ้ย แม่นหยังล่ะลูก หึ โอ้ย เปียก ตัวเปียกหมดเลย
เอาอยู่อ่ะ เอาไปเลยบ่
ฮะ เอา ต้องขออภัยเด้อทุกคนต้องขออภัยจ้ะ อันปล่อยให้หน้าจอเงียบไปชั่วขณะ ถามว่าไปทำอะไร <laughs> คือ อัน ไปเอาฝาปิดแก้วจ้ะ เมื่อกี้ลืม ก้นจะพาทุกคนเดินออกไปนี่ เราจะได้ ว้าว นี่ ดูความเป็นหมอกจ้ะ ชมความสวยงามของสายหมอกไปนำกันนี่แหละทุกคน จะไม่ไปข้างบ้าน ถามว่าเป็นหยังถึงไม่ไปข้างบ้าน พอดี พอดี พอดี